ໄຟທຸກປ້ຳ ປິດທຸກປ້ຳ ສົງໄສເປັນຍ້ອນຈິດປະສາດ ເຮົາວ່ານະ ເກັບເງິນໄປເຮັດໂຄງການໃໝ່ ทำไมไม่หัว
ต่อต่อต่อเลยต่อเลย
ອ່າ ສະບາຍດີນ້ອງໜິງ ແລ້ວກະນ້ອງ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ສະບາຍດີນ້ອງໜິງ
เขาสิมาให้ยัง เขามาทักก็ได้
เอาไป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 
อืมมันก็แซ่บอยู่นะ เออ คนอื่นกินหัวอาหารปลา เออ คนอื่นกินอาหารปลา
กินปลา
<laughs> อีกแล้ว
ปลา
ขายทุกอย่างเหรอวะ
ไอ้ซีลองกินเบียร์ทุกคนบางคนวะ โอ้รัก อ่านี่พวกมึงสามสองหนึ่ง action
ลักเว้า
เอาคุยมา
ลักเว้า
ໄປໃສກໍບໍ່ເຄີຍບອກ ພໍບໍ່ ພໍຄັນລະບໍ່ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ມັນດົນ
เดี๋ยวนะเอ้ยนางสุดงาม
เออนาง
ໜ້າຕາຄືຫົວໜ້ານີ້ ບໍ່ໜ້າເປັນຄົນຊົ່ວດອກ
ຂອບໃຈເດີ້ທີ່ເຂົ້າໃຈ
ບໍ່ໜ້າເປັນຄົນຊົ່ວດອກ
ลากเงาได้ เอ้า ถึงจังหวะได้
ນ້ອງຂາຍໂລເທົ່າໃດ ບອກຊຳເໜືອເລີຍ ນ້ອງຂາຍໂລເທົ່າໃດ
เราอะเลิกกะเลิกกะหลายจังผู้ยัดแต่ลา เราเอาปูหมกปลาหรือว่าเราต้มมี เรานอไหลกุ้ยเจียวสันบ่คนดี